สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพามาชมสมเด็จ ม้วน วัดระฆัง ที่เนื้อถึงยุค เป็นพระสมเด็จม้วนวัดระฆัง แท้ๆครับ แท้ๆต้องแบบนี้ครับ ไม่มีรอยนิ้วมือด้วยนะครับ มีรอย นิ้วมือ เนื้อหาเก่า ถึงยุค แน่นอนครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นี่พระผงนะครับ พระผงม้วน โดยอายุการเวลาร้อย ห้าสิบหกสิบปี กลายเป็นหินไปแล้วครับ ส่องมันนะครับ ส่อง ส่องไม่รู้จักเบื่อครับพระ ที่เนื้อถึงยุคจริงๆ เนื้อหาเขาก็จะเหมือน พระสมเด็จ เนื้อของสมเด็จโตสร้างทั่วๆไปครับ เหมือนวัดบางขุนพรหม วัดระฆัง วัดเกศชัยโย สายที่สมเด็จโตสร้างครับ เนื้อหาจะ ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ เนื้อหาจะเหมือนกัน แต่เขาจะมาในรูปแบบม้วน เนื้อถึงยุคแบบนี้หายากนะครับ หายาก หายากครับสมเด็จม้วน บางคนนี่ไม่เคยเห็นเลยนะครับ เพิ่งจะมาเคย เห็นผ่านตานี่ก็เห็นอยู่ใน โลกโซเชียลเนี่ยครับ ในสนามพระจริงๆไม่ค่อยมีครับ หาค่อนข้างยาก เนื้อก็เนื้อเดียวกันกับวัดระฆัง สมเด็จวัดระฆัง มวลสารเหมือนกันครับมีผงตะไบทอง มีเม็ดแดงเม็ดดำเหมือนกัน นี่ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่สุด สมเด็จม้วนมีหลายไซส์นะครับ หลายไซส์ มีหลายไซส์ ไปจนถึงม้วนเล็กเล็กสุด มีหลายไซส์ไปจนถึงม้วนเล็กสุด นี่ครับม้วนเล็กสุด มีม้วนแบบสีครับครับ หรือสมเด็จสายรุ้งนะครับ เป็นสี นี่ก็อีกสีโทนหนึ่งครับ อันนี้สีของสมเด็จ สีของสมเด็จวัดระฆังเลย สีของพระผงสมเด็จ นี่เนื้อถึงยุคนะครับถึงยุคหมดเลย นี่ก็เป็นอีกไซส์หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก ที่ผ่านตานี้มีทั้งหมดหกไซส์ครับหกไซส์ หกไซส์ นี่เนื้อถึงยุคหมดเลยนะครับ ถึงยุค ใครอย่าไปเชื่อว่าสมเด็จม้วน แบบจิ๋วเลยก็มีครับ นี่แบบจิ๋วเลย แบบจิ๋วครับ อยู่เนื้อหาก็มีความเก่านะครับ มีแคลเซียม ขาวๆครับเหมือนสมเด็จทั่วๆไปสมเด็จที่ถึงยุคทั่วๆไป แต่เขาจะมีค่าสีครับมีสายรุ้ง ผมสะสมมาตั้งนานนี้ก็เพิ่งเพิ่งเจอเนี่ยครับสมเด็จม้วน มีบุญวาสนาได้ครอบครองมีอยู่เส้นเดียวครับ สมเด็จม้วนเล็กนะ ม้วนจิ๋ว จิ๋วเท่าสร้อยครับเท่ากับสร้อยเลยเป็นสร้อยครับร้อยแปดเมตร เป็นสร้อยห้อยพระได้เลยครับ ผมห้อยสมเด็จอยู่ นี่ก็มาอีกม้วนครับม้วนสีสมเด็จสายรุ้ง นี่เก่าครับเนื้อเก่าเก่าถึงยุค มีผงพุทธคุณ ถ้าหาเก่านะครับเก่า เป็นภาพผงนะครับผง เป็นผง มาอีกโทนสีหนึ่งครับ อีกโทนสีหนึ่ง เป็นผงนะครับเป็นผ้าผง ไม่มีความเก่านะครับ แต่ไม่มีกลิ่นนะครับผ้าเก่า ไม่เหมือนผ้าใหม่ผ้าใหม่จะมีกลิ่นนะครับ นี่แล้วก็จะเหมือนเหมือนพระสมเด็จ ที่ถึงยุคทั่วๆไปครับ มีมวลสารมีผงตะไบทองมี ผงพุทธคุณ เนื้อสมเด็จโตครับเนื้อสมเด็จ นี่ใช้เล็กครับ นี่ครับมีแคลเซียม ขึ้น เหมือนพระสมเด็จทั่วๆไปครับเหมือนพระสมเด็จที่ถึงยุค นี่ครับมีแคลเซียม มีผง มีมวลสาร เนื้อถึงยุค เนื้อหาก็เหมือน พระสมเด็จวัดระฆัง ที่องค์เป็น หลักล้านก็เนื้อหาแบบนี้นะครับ นี่ครับมีแคลเซียม ขาวๆเงาๆครับ ซึ่งพระอายุถึงเท่านั้นครับจึงจะเป็นแบบนี้ได้ พระใหม่ไม่สามารถมีแบบนี้ได้ครับ เป็นพระอายุถึงสมเด็จโต แท้ๆครับต้องเนื้อแบบนี้ครับ มีหลายไซส์ครับสมเด็จม้วน นี่ไซส์รองไซส์ใหญ่ครับ เนื้อหาเก่าครับเก่า เนื้อเดียวกันกับวัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกศไชโยนั่นแหละครับ เนื้อหาความเก่าถึงยุค นี่ครับมีแคลเซียมครับ มีมวลสารครับมีแคลเซียม ขาวๆครับเหมือนฟันคน นี่คือ เนื้อสูตรสมเด็จโตครับอย่างไม่ต้องสงสัย เนี่ยขาวๆขาวๆเงาๆ เห็นแบบนี้แล้วสบายใจได้เลยครับ ถึงยุคแน่นอนครับ สมเด็จม้วนยุคใหม่ๆก็มีนะครับยุคหลังๆมาก็มีแต่เนื้อเขาไม่ถึง กายภาพยังไม่ถึงความเก่ายังไม่ ถึงสมเด็จโตครับ เนื้อยังไม่ถึงสมเด็จโต สมเด็จ วัดระฆังองค์เป็นสิบล้านก็เนื้อนี้นะครับ เนื้อเดียวกันนี่นะครับ บางองค์เนื้อไม่เก่าเท่า ขนาดนี้เลยก็มีครับ เนี่ยเขาเรียกแคลเซียม มีกายภาพการเปลี่ยนแปลง แคลเซียมขาวๆครับเหมือนฟันคนแคล ขาวๆเงาๆ นี่ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ดูไปแล้วครับแต่รอบแรก ของมันทุกองค์นะครับ มันทุกองค์ นี่ผมก็มีอยู่สิบเส้นครับสิบเส้นส่องไปส่องมาเอง ประมาณพันองค์ครับ ส่องเป็นตาแฉบเลยครับเนี่ยครับมีแคลเซียมขาวๆมันฟันคนครับ แต่ของปลอมก็มีนะครับของปลอมแต่เขากายภาพเขาไม่ถึง เนื้อเขาไม่ถึงยุค กายภาพเขาไม่ถึงยุค อย่างนี้ถึงยุคครับแท้แน่นอนครับวัดระฆัง สมเด็จม้วนวัดระฆังอย่างแน่นอนครับไม่ต้องสงสัย รุ่นใหม่ๆก็มีนะครับมีสวยๆก็มีสมเด็จม้วนใหม่ๆก็มี แต่กายภาพการเปลี่ยนแปลง เขายังไม่ถึงนะครับ ให้ดูที่เนื้อนะครับ สวยๆแบบนี้หายากนะครับ แต่เขามาในรูปแบบม้วนครับ องค์ละสิบล้านยี่สิบล้านก็เนื้อนี้ครับ สมเด็จวัดระฆัง จับเนื้อนี้ไว้ดีๆครับ เนี่ยเขาเรียกแคลเซียมขาวๆครับเงาๆ มีเยอะนะครับมีเยอะหลากหลายครับ มีผมมีสิบเส้นครับทั้งหมด สิบสองเส้น สองเส้นนี้ก็ส่องกันตาแขะเลยครับ ส่องกันตาแขะเลย เป็นสีเดียวเลยก็มีนะครับเป็นสีเดียว เนี่ยจะมีแคลเซียม เป็นแคลเซียมครับแต่อันนี้ก็ไม่ขาวเขาก็เป็นสี เขียวครับสีน้ำเงิน แต่กายภาพคล้ายๆกันนะครับกายภาพคล้ายๆกัน